สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต เราไม่ได้พบกันเมื่อวานนี้นะครับ และก็วันนี้2 วันติดต่อกัน ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าทั้ง2 วันมาแบ่งปันกับทุกท่าน และเมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์ ก็เป็นวันสำคัญมากสำหรับชีวิตคริสตชนที่องค์พระเยซูเจ้าทรงรัก และห่วงใยคริสตชนทุกคนผู้มีความเชื่อในพระองค์ โดยเราร่วมใจกันฉลองพระเมตตา ขององค์พระเยซูเจ้าที่องค์พระเยซูเจ้า ทรงมีรังสีแห่งความเมตตา ไป ทุกหนทุกแห่ง ทั่วพื้นพิภพ ทั่ว ทุกที่ ในโลกนี้ พระองค์ทรงมี พระประสงค์ที่จะช่วยเหลือทุกคน ให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ให้รอดพ้นจากความตาย ให้มีชีวิตใหม่ พระองค์จะทรงช่วยเหลือทุกคนได้ ต่อเมื่อบุคคลนั้นๆมีความเชื่อในพระองค์ เมื่อวานนี้นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อทั้งหมด ทั้งบทอ่านสองบทและพระวสาร ของนักบุญยอห์นนะครับ ในหนังสือกิจการอัครสาวกเมื่อวานนี้ในบทที่ 4 ข้อ 32 ถึงข้อ 35 นะครับ บรรดาคริสตชนในสมัยแรก เพราะมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้ามีความรักในพี่น้องของตนเองประชาชนทุกคน โดยอาศัยพลังแห่งความเชื่อ จึงสามารถที่จะขายทุกสิ่งได้ เพื่อนำ ไปมอบให้กับบรรดาอัครสาวก ไป แบ่งปันให้กับผู้ที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ตามความต้องการของแต่ละบุคคล นี่คือพลัง ของความเชื่อส่งต่อจากผู้มีความเชื่อไปสู่ผู้มีความเชื่อ ที่มีความเดือดร้อนมีความต้องการ นะครับเป็นพลังเป็นวัฏจักรแห่งความรัก นะครับส่วนใน บทอ่านที่2นะครับเป็นจดหมายของนักบุญยอห์นฉบับที่1ข้อบทที่5ข้อ1ถึงข้อ6ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเช่นเดียวกัน ชัยชนะที่ บุคคลสามารถชนะโลกได้ ก็ต้อง คือความเชื่อของตนเอง ชัยชนะที่สามารถชนะโลก ไม่ลุ่มหลงไปกับของของโลก ก็คือความเชื่อที่ตนเองมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า วางใจในพระองค์ เห็นถึงความรักและความเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า และออกไป ช่วยเหลือผู้อื่น เหมือนกับ ศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าคริสตชนในสมัยแรก ที่มีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าแล้วยินดีที่จะขายทุกสิ่ง ไปช่วยเหลือผู้ที่มีความเชื่อเช่นเดียวกันนะครับส่วนในพระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่ 20 ข้อ 19 ถึงข้อ 21 นะครับ ก็เป็นเรื่องที่องค์พระเยซูเจ้าได้เปิดเผยพระองค์เองหลังจากที่พระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้วกับโทมัสผู้ซึ่ง ไม่เชื่อง่ายๆต้องเห็นก่อน และ ประโยคทองที่องค์พระเยซูเจ้า ทรงตรัสกับโทมัส นั่นก็คือ ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข ชีวิตของ บุคคล ที่มีความเชื่อ ชีวิตของคริสตชนที่มีความเชื่อจึงไม่ได้กระวนกระวายใจใดๆ ใช้ชีวิตด้วยความวางใจ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ใช้ชีวิตในความ รักความเมตตา กับทุกๆคนเพราะตนเองเชื่อในความรักและพระเมตตาขององค์พระเยซูเจ้าเช่นเดียวกันจึงถ่ายทอด จึงลงมือกระทำโดยทำทุกอย่างด้วยความรักและความเมตตากับทุกๆคน ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข เพราะบุคคลที่สามารถดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข นี่คือผู้ที่มีความเชื่อที่มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าคริสตชนจึงจำเป็นต้องส่งเสริมความเชื่อ ของกันและกัน โดยนำ พระเมตตารัก ขององค์พระเยซูเจ้า ที่ทรง ได้เคยช่วยเหลือตนเองไว้ มาแบ่งปันแก่กันและกัน เป็นการส่งเสริมความเชื่อจากสิ่งที่ตนเองได้รับจากองค์พระเยซูเจ้าจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจากการแจกจ่ายพันสถานของพระแม่มารี ผมเองก็มีอัศจรรย์สองเรื่อง ที่มาแบ่งปันความเชื่อของกันและกันมาแบ่งปันพระเมตตารัก ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเรื่องแรกก็เรื่องของดวงตา ดูว่าจะไม่หายหาหมอแล้วก็สองหมอก็ไม่ดีขึ้น จึงขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบำบัดรักษา และสุดท้ายแล้วก็หายเป็นปกติได้ ทั้งที่ดูแล้วว่า หาหนทางว่าจะหายได้อย่างไร ดูว่าจะไม่หาย แต่ก็สุดท้ายแล้วเชื่อว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงบำบัดรักษา ดวงตาของตนเองให้หายได้ และบัดนี้ก็หายเป็นปกติแล้ว เรื่องที่สองใน 2-3 วันที่ผ่านมา กุญแจรถของผมได้ตกหายไป และก็โอกาสที่จะหาเจอน้อยมาก คิดแล้วว่าโอกาสที่จะเจอเนี่ยไม่ถึง 1% แต่สุดท้ายแล้วก็เจอ กุญแจ ก็ เป็นเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยเหลือ ทั้งสองเรื่อง ดังนั้นผมจึงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านได้มีความเชื่อที่มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ต้องลังเลสงสัยไม่ต้องกังวลกระวายใจใดๆ ในการมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกเรื่องราวในชีวิตจะผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน ขอให้ได้มีความเชื่อที่มั่นคงในพระองค์ เพราะประโยคที่ เกิดขึ้นในวันนี้สำหรับการสมโภชการแจ้งสารเรื่องพระวจนะทรงรับสภาพมนุษย์ในวันนี้ ประโยคที่เป็นหัวใจของผู้ที่มีความเชื่อ ที่มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือเพราะไม่มีสิ่งใด ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ เพราะไม่มีสิ่งใดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ ทุกสิ่งองค์ทรงกระทำได้ สำหรับผู้ที่มีความเชื่อที่มั่นคงในพระองค์ การแจ้งสารของทูตสวรรค์ในวันนี้จึงเป็นความชื่นชมยินดี สำหรับผู้ที่มีความเชื่อและยินดีที่จะร่วมแผนการแห่งความรัก กับองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือพระแม่มารี ประโยคทองที่สำคัญที่สุด สำหรับพระแม่มารีที่แม่พระได้ตอบรับทูตสวรรค์ ที่บุคคลที่มีความเชื่อทุกคนเราทุกคนต้องตอบรับทูตสวรรค์เช่นเดียวกันต้องตอบรับองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกันนั่นก็คือ ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด ชีวิตมีความสุขแน่นอน ในท่ามกลางสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันร้อนบ้างฝนตกบ้าง ลมพัดเย็นสบายบ้าง ในสถานการณ์ ทั้งเศรษฐกิจและสังคมเปลี่ยนแปลงไป คนอารมณ์ร้อนขึ้น เศรษฐกิจตอนนี้ทองก็บาทหนึ่งตก 40,000 แล้ว ทั้งๆที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่เงินในกระเป๋าน้อยลงแต่ราคาทอง แพง มาก เป็นประวัติการณ์ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ทั้งหมด แต่ ขอให้ความเชื่อของเราแต่ละคนที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่าได้เปลี่ยนแปลง ยิ่งวันยิ่งเชื่อที่มั่นคงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะเราได้พบความจริงมากขึ้นในความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงมีต่อสรรพสิ่ง และพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ